ประโยชน์เนยถั่ว เนยถั่วมีลักษณะคล้ายกับแยมผลไม้ที่ใช้ทาคู่กับขนมปังค่ะ เพียงแต่ทำมาจากถั่วแปรรูป คลุกเคล้าให้มีเนื้อเหนียวข้น วัตถุดิบที่ใช้ทำส่วนใหญ่ก็เป็นของที่หาได้ง่าย เช่น ถั่วลิสง ถั่วอัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถั่ววอลนัท เป็นต้นค่ะ วิธีทำเนยถั่วค่ะ นำถั่วที่ต้องการนั้นมาอบ หลังจากถั่วสุกก็นำมาปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกัน หากต้องการเนื้อละเอียดหรือเนื้อหยาบก็ปั่นได้ตามใจชอบ และสามารถใส่เมล็ดธัญพืช น้ำผึ้ง หรือลูกเกดเป็นส่วนผสมเพิ่มเติมได้ค่ะ ซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วนำมารับประทาน เนยถั่วก็จะให้ประโยชน์ต่อสุขภาพดังนี้ค่ะ เป็นแหล่งโปรตีน เนยถั่ว หนึ่งร้อย กรัม อาจมีโปรตีนสูงถึง สามสิบ กรัมค่ะ ซึ่งโปรตีนที่เรากินนั้นก็จะถูกย่อยสลายเป็นกรดอะมิโน เพื่อถูกนำไปใช้ในการบำรุงร่างกาย ดูแลซ่อมแซมเซลล์ ซึ่งใครที่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์ ลองหาเนยถั่วมาเป็นทางเลือกทดแทน ก็ให้รสชาติที่อร่อย และได้รับโปรตีนได้เช่นกันค่ะ ดูแลดวงตา ผิว หลอดเลือด วิตามิน เอ ที่พบในเนยถั่วส่งเสริมการทำงานของดวงตาค่ะ ช่วยให้การมองเห็นชัดเจน และก็สบายตามากขึ้น วิตามินซีส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยสมานแผล วิตามิน อี ดูแลหลอดเลือด ป้องกันไขมันอุดตันในหลอดเลือดแดง ป้องกันโรคหัวใจ ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคนี้ได้ถึงร้อยละยี่สิบห้าค่ะ ไฟเบอร์สูง เนยถั่วอุดมด้วยใยอาหารที่มีส่วนช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นไปตามปกติค่ะ การรับประทานใยอาหารช่วยบรรเทาอาการท้องผูก กระตุ้นการทำงานของลำไส้ ลดความเสี่ยงของโรคริดสีดวงค่ะ ป้องกันมะเร็ง ถั่วลิสงมีสารโพลีฟีนอลิก ช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ ลดการก่อตัวของสารก่อมะเร็ง ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้แก่เซลล์ กำจัดอนุมูลอิสระ และก็ป้องกันโรคมะเร็งค่ะ ควบคุมน้ำหนัก บางคนมีความเชื่อว่าเนยถั่วมีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนักมิให้เพิ่มไปมากกว่าเดิมค่ะ ทั้งนี้ก็อาจเป็นเพราะว่าเนยถั่วนั้นอุดมด้วยโปรตีนและไขมัน เมื่อรับประทานแล้วให้ความรู้สึกว่าอิ่มไวอยู่ท้องได้นาน ลดความอยากกินจุกจิก จึงทำให้ลดปริมาณอาหารการกินอื่นลงโดยอัตโนมัติ ทั้งนี้หากควบคุมเรื่องของโภชนาการให้ดีค่ะ ก็สามารถทำให้ตัวเลขบนตาชั่งนั้นเป็นไปได้ดั่งใจค่ะ รักษาระดับความดันโลหิต เนยถั่ว หนึ่งร้อย กรัม ให้โพแทสเซียมมากถึง เจ็ดสิบ มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งสารอาหารชนิดนี้ก็ช่วยดูแลสมดุลของของเหลวในร่างกาย รักษาระดับความดันของโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ อีกทั้งก็ยังส่งเสริมการทำงานของหัวใจ ให้ทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ วิตามิน บี สาม พบมากในถั่วลิสงค่ะ เมื่อนำมาทำเป็นเนยถั่วและรับประทานเป็นประจำ สามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ ช่วยบำรุงสมอง พัฒนาและกระตุ้นการทำงานของระบบประสาท ลดปัญหาเรื่องความจำที่มักหลงลืมค่ะ ประโยชน์เนยถั่วนั้นฟังดูแล้วก็ดูดีต่อสุขภาพในหลายด้านค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การรับประทานเนยถั่วควรควบคุมปริมาณให้เหมาะสม เพราะหากไม่ใช่สูตรเนยถั่วคลีน หรือเป็นเนยถั่วที่ไม่มีน้ำตาล เมื่อรับประทานมากก็อาจก่อให้เกิดผลเสียหรือว่าโรคอ้วนตามมาได้ค่ะ ทั้งนี้ผู้ที่แพ้อาหารประเภทถั่วก็ควรหลีกเลี่ยง ถึงแม้ว่าจะแปรรูปแล้วก็ยังอาจก่อให้เกิดอาการแพ้ได้เช่นกัน จบแล้วค่ะกับประโยชน์ของเนยถั่วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานค้นคว้าหาข้อมูลที่มีประโยชน์มาฝากในครั้งต่อๆไป เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สามารถกดสมัครสมาชิกช่อง Roowai โดยการกดปุ่มสมัครที่อยู่ใกล้กับปุ่ม subscribe ทั้งนี้ร่วมเป็นหนึ่งกำลังใจดีๆให้กับพวกเราด้วยนะคะ กดเพียงหนึ่งครั้งก็เป็นสมาชิกได้แล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกดสมัครสมาชิกกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ